สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่ การรีซีซั่นใหม่เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ซีซั่นใหม่เรียบร้อยก็ มาดู Battle Pass แล้วก็ภารกิจใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้ การซื้อ Battle Pass วันนี้นะครับ สำหรับ 1,000 CP นะครับ ได้ปืนมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ นี่ใครสนใจก็ซื้อได้ครับถ้า CP เหลือนะครับ ของผมก็ไม่เหลือครับ ผมก็จะใช้แค่ ผมจะซื้อแค่ 440 CP ตรงนี้นะครับ ไอทางนี้ไม่เอานะครับ ตังค์ไม่ถึงครับ ส่วนนี่นะครับ ตัวแรกที่เราถ้าเราเปิดแล้วเราจะได้เลยนะครับ ตัวละครก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ละตัว ตัวนี้ก็หุ่นยนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะหุ่นยนต์แหละ น่าจะไม่ใช่คนใส่ชุดหุ่นยนต์แหละ โอ้แล้วก็นี่นะครับปืนพกลูกซองนะครับโอ้โห อลังการเหลือเกินนะครับ นี่นะครับการซื้อนะครับ อันนี้จะได้เป็นเลเวลบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่า เราเล่นเอาก็ได้ครับ ซื้อแค่อัน 440 CP อันนี้ก็พอแล้วครับ ได้ CP กลับมาเท่าเดิมนะครับ มาดูลูกซองกันก่อนนะครับสำหรับใน Battle Pass ซีซั่นใหม่นะครับ ลูกซองก็ พกสั้นนะครับ พกลูกซองนะครับ ประมาณนี้ลาย CP 110 CP นะครับสำหรับเลเวล2ได้คืนมา แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่ง ตัวผู้หญิงนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ก็โอเคอยู่ ก็เท่เหมือนกันสไนนะครับ นี่ skin ใหม่ ZGR นะครับ 20 mm 20 มิลลิเมตรโอ้โหลายก็ โอเคเลยนะครับเนี่ย ผมยังไม่มีเลยนะครับ skin ม่วงสักกระบอกเลยครับปืนนี้ ก็โอเคนะครับ ผมซื้อแน่นอนอยู่แล้วครับ อ๋อแล้วก็มีท่านะครับ ท่าโชว์ท่าเต้น ดูดิมันเต้นยังไง อ๋อไม่เต้นนะครับ อันนี้ เหวี่ยงระเบิดฟันนะครับ โอ้ แล้วก็กรอบรูปนะครับสำหรับซีซั่นนี้ใน Battle Pass สวยใช้ได้เลย โอ้มีอันนี้ด้วยนะครับ Swift Blade X9 โอ้ skin โอเคนะครับ ก็ใช้ได้สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ น่าลองนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับในคลิปหน้านะครับแต่ละปืน นี่ตัวละครนะครับตัวนี้ตัวทหารนะครับ เท่เหมือนกัน ตัวทหารตัวนี้ เท่เลยเท่เลย แล้วก็มี AK117 ด้วยนะครับสำหรับ skin Battle Pass ซีซั่นนี้ skin ก็ ไม่หรูเท่าไหร่นะครับ แค่สีเปลี่ยนนะครับ ก็โอเคแหละครับ มาดูในส่วนอันต่อไปนะครับนี่เวล ที่เวล50นะครับ มา skin ปืนใหม่นะครับ FFAR1 นะครับ โอ้ใช้ได้นะครับก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับปืนนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปลองเล่นให้ดูนะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับในซีซั่นใหม่ นี่ตัวละครผู้หญิงนะครับตัวนี้ใส่หน้ากากเหล็กด้วยนะครับ โอเคเลยสวยอยู่ตัวนี้น่าใช้อยู่น่าใช้อยู่ ก็หมดแล้วนะครับก็เล่นให้ถึงเลเวล50นี่แหละครับก็ได้ทั้ง CP คืนแล้วก็ตัวละครมาเหมือนได้ฟรีครับ มาดูใน Battle Pass วนกลับมานะครับนี่ตัวละคร เท่นะครับตัวนี้เก็บซื้อเก็บสะสมได้นะครับ ปืนก็ BK57 นะครับ สำหรับการปลดขั้นแรกนะครับXPR แล้วก็ตัวละครก็เท่ๆอยู่นะครับใน Battle Pass ซีซั่นนี้ อุ้ยตัวเดียวกันเลยกับตัว Battle Pass ใหม่เปลี่ยนสี ในท่าโชว์นะครับ ว่ายอากาศนะครับโอ้โห โอ้ skin เต้นในว่ายอากาศ DRH นะครับสำหรับปืน skin DRH ใหม่นะครับ แล้วก็ PP19 นะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้เท่มากครับ ตัวนี้เท่มากตัวนี้ โอ้โห เบเล่แดง แล้วก็มี CR56 นะครับ skin ก็เรียบเฉียบทีเดียวเชียว ประมาณนี้นะครับสำหรับ Battle Pass มีรูปด้วย การซื้อก็อันนี้ก็ไม่ได้ CP คืนนะครับ นี่อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเลยนะครับสำหรับ 440 CP นะครับ ปลดล็อกทันที ปึ๊บเข้าให้นี่นะครับการปลดล็อกเลเวลแรกเราก็จะได้ตัวละครมา1ตัวนะครับ แล้วก็ได้ลูกซองนะครับพก ลูกซองพกปืนพกลูกซองนะครับ ยิงได้2นัดนะครับ แล้วก็ได้ KRM แล้วก็ Calling Card ประมาณนี้อันนี้ไม่เอานะครับเปลืองตังค์นะครับเราเล่นเอาเองก็ได้ครับเลเวล2ก็ได้กลับมาคืน140 CP แล้วครับขั้นแรกก็ได้4อย่างนี้ไปก่อนครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับนี่เลเวล10ก็ได้ตัวนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนเลเวล50นะครับก็จะได้ของกลับมาครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้ตัวละครอะไรพวกนี้มานะครับ CP ก็ได้กลับมาเท่าเดิมครับ นี่ผมก็จะไปปั๊มเวลก่อนครับตัวเดียว อยากได้มากครับปืนใหม่ในส่วนของกิจกรรมนะครับล็อกอินนะครับ ตัวละครก็ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเท่อยู่ นี่ส่วนของตัวละครนี่ ตัวหนาไปหน่อยนะครับ มันจะพกของมาทำไมเยอะๆ ในส่วนของล็อกอินแล้วก็วันสุดท้ายก็ได้ การ์ดทองด้วยนะครับนี่คูปอง แล้วก็กิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับ นี่แล้วก็เล่นนะครับทำภารกิจไปนะครับ นี่ ภารกิจก็ไม่ยากนะครับ ก็ได้ไอ้ตาเหรียญนี้มานะครับแล้วก็เปิด แล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับเราก็ได้ LK24 มานะครับสำหรับ skin สีม่วงนะครับ ลายก็โอเคนะครับก็น่าใช้อยู่ ในส่วนของ กิจกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ได้ชิ้นส่วนตัวละครด้วยนะครับอันนี้ ได้การ์ด แดงนะครับการ์ดทองแดงด้วย ภารกิจก็ ทำก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอันนี้ ได้ชิ้นส่วนตัวละครใหม่มาอีกแล้วนะครับซีซั่นนี้ ในส่วนของ จัดอันดับนะครับของส่วนจัดอันดับ MP แล้วก็ BR นะครับนี่ตัวละครกับปืนนะครับ ตัวตลกนะครับ S3 น่าสนใจมากครับตัวนี้ ปืนก็ Maddox นะครับ Medic นี่ประมาณนี้ ของก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดู เต็มๆนะว่าได้อะไรมั่ง ได้มีดด้วยนะครับ โอ้ใช้ได้ แล้วก็ปืน Medic ลายก็ ใช้ได้นะครับก็สวยอยู่ เอามาเพ้นสีนะครับ เข้ากันดีกับตัวตลกนี้นะครับน่ากลัวจัด ในส่วนของ BR ก็มีท่าโชว์นะครับ นี่เป็นท่าเต้นนะครับท่านี้ แป๊บดูท่าเต้นซะก่อน หุ่นยนต์อย่างพลิ้วนะครับ นี่ ท่านี้อยากได้เลยครับไปปั๊มแรงก่อนครับเดี๋ยว แล้วก็ ตัวละครนะครับนี่นะครับเมนหลักของ Battle Pass ของ Battle Royale นะครับ ตัวตลกเลย เท่อยู่นะครับตัวนี้ ไป ไหนขู่จังขู่จัง มันคลั่งจริงๆ แล้วก็ในส่วนของ Battle ไอ SS เก่านะครับก็มีเข้ามา1อันนะครับ สำหรับแรงระดับ Legend นะครับที่สามารถจะซื้อได้นะครับ นี่นะครับ ซีซั่น2ของปี 2022 นะครับ ตัวละครผู้หญิงตัวนี้นะครับแล้วก็ปืน PP SH 41นี่ก็ประมาณนี้นะครับ S เก่าผมยังทำไม่ได้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่ แลกไปได้ตัวละครอันเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำไปลงแรงเรื่อยๆครับให้ขึ้น Legend ครับก็จะได้บัตรปืนนี้มาแลกของผมก็แลกอันนี้อยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยน นี่ส่วนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ ตัวละครไปเล่นสักหน่อย ก็เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดู สำหรับปืนใน Battle Pass แล้วก็ตัวละครใน Battle Pass ซีซั่นนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า